Audio Jungle. Audio Jungle.
สรุปผลการขับเคลื่อนตามนโยบายสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ วันที่ สิบสาม ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุรพล วงศ์หวัน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา นิเทศติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา เพื่อติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนภารกิจในการส่งเสริมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัด ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดอนศรีชุม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบุญเกิด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลสว่างอารมณ์ และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลด้วยระบบ Dkt Online ผ่าน LINE Official Account ซึ่งเป็นเครื่องมือช่วยเหลือการเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองนโยบาย เรียนทุกที่ รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime อย่างแท้จริง ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ากับการเรียนการสอน Dkt Online ไม่เพียงแค่เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ แต่ยังช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลา นวัตกรรมนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างการเรียนรู้ที่ทันสมัยและตอบโจทย์ยุคดิจิทัลได้อย่างแท้จริง มีการอบรมให้ความรู้แก่ครูเพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอน และมีการอบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาเพื่อนำมาใช้งาน สถิติการใช้งานประจำเดือน ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสำเร็จที่จับต้องได้ Dkt Online ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามในเดือนธันวาคม โดยมีผลการดำเนินงานที่น่าสนใจดังนี้ ยอดการใช้บริการ นักศึกษามีการเข้าใช้งานถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ครั้ง ยอดทำแบบทดสอบ มีการทำแบบทดสอบทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบหก ครั้ง ซึ่งสะท้อนถึงความกระตือรือร้นของผู้เรียน ช่วงเวลาการใช้งาน ช่วงเช้าสุดที่เริ่มใช้งานคือ หกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ช่วงดึกสุดที่ยังคงมีการเข้าใช้บริการคือ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาที ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความสะดวกสบายที่ระบบนี้มอบให้แก่นักศึกษา ซึ่งสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ตลอดเวลา